สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเด้อ มื้อนี้เราก็มาสวนเนาะทุกคนออกมาเสียหญ้ากาแฟเนาะเพราะว่าดินตอนนี้เพิ่นปลูกทั้งกาแฟแล้วก็ตั้งผักกะหล่ำเนาะพอตัดผักกะหล่ำปึ๊บ หญ้าก็ท่วมต้นกาแฟเนาะทุกคนเนาะ เราก็เลยจำเป็นต้องมาเสียเพื่อที่จะเอาจักรตัดหญ้านะมาตัดสะดวกสบายเนาะต้นกาแฟยังบ่ทันใหญ่ยำ อันปาดต้นกาแฟ ตายทิ่มละลาเนาะทุกคน สบายดีสาวดาว เพิ่นก็ออกมาแต่เช้าๆเนาะทุกคน
สบายดี
โอ้เปิดหน้าให้เบิ่งแหน่ติ
โอ้ยหอน
<laughs> เอ้ยดาวเพิ่นเมื่อกินข้าวแล้วทุกคนสปูกินข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะมาเสียหญ้ากาแฟกับแม่เอ้ยดาวสปูสิพาไปเบิ่งเนาะว่ามันหกส่ำใดทุกคน นี่คือต้นกาแฟที่ เอ้ยดาวปลูกเนาะทุกคน ประมาณ สองสาม เดือนนี่แหละ ก็สิประมาณสามเดือนเนาะประมาณนี้เนาะทุกคน ต้นกาแฟยังบ่ทันใหญ่สามารถปลูกพืชแซมใส่ได้เนาะอย่างเช่นแบบ ผักกะหล่ำบ่เป็นประเภทยาต้นมักพริกพืชที่ระยะสั้นหั้นนะ มัน หกแล้วก็เสียออกเนาะเพื่อที่จะเอาจักรตัดหญ้าน่ะมาตัด กกกาแฟหกมันก็บ่อยากงามหั้นนะทุกคน นี่ผักกะหล่ำนี่ยังกินได้อยู่เด้นี่ ตัด เหลือไว้เนาะ เพราะว่ามัน ห่อตามหลังมันก็เลยนานเบิดเนาะทุกคนยังลงเรืออยู่ผักกะหล่ำก็ได้ ฝั่งเบื้องนั้นเขา ตัดผักเนาะทุกคนมื้อนี้บ่ฮู้ว่าโลจักบาทเนาะ ผักเขาหลายเขาตัดทุกมื้อทุกมื้อไปตาสะออน นี่หกจังซี่เนาะทุกคน บางทีก็จนบ่เห็นฮอดต้นกาแฟเนาะ เสียออกเพื่อที่จะตัดหญ้าง่าย บางต้นก็จนบ่เห็นต้นกาแฟเนาะทุกคน คือจั่งซี้ก็หกหกนี่ จนได้ปืดหาพู้นแหละ เครือของไว้เนาะนี่ ต้นกาแฟ แม่เอดาวมาแล้วทุกคน ฮะ โดยตอนแรกจะไปเสียตอนฟังนะ หกคักปันยังทุกคนเอ้ยเบิ่งนี่นี่ จนแนมบ่เห็นนี่ จักอยู่ไสตัวนี้ เบิ่งทุกคนเบิ่งแม่เสียเนาะ
เดี๋ยวแล้วเขาก็เอาจักตัดบัดนี้ค่ะ
โอ้ อุปกรณ์เพิ่นเบิ่งนี่เป็นผ้านี่ โอ้สปูเคยเห็นแต่ในคลิปที่แบบเขาถ่ายแล้วเขาเสียหญ้าให้บัดสุดท้ายได้มาเสียเองเนาะ เบิ่งคือง่ายแต่มันยากเนาะแต่ว่าง่ายสำหรับ อาชีพชาวสวนเนาะชาวนาคือเฮานี่ก็ยากยากเติบแล้วมาเรียนใหม่ๆเนาะทุกคน
อืม เอาแต่ห้าสิสนัด
สปูเบิ่งคือสิแบบง่ายเด้พอลงมือเฮ็ดมันบ่ได้บ่ได้ง่ายคือคิดเด้อ มันก็ยากของมันอยู่เดะ แบบว่าเรายังบ่ทันชินหั้นนะ
อย่างมัน
หญ้าน้อยมันสิเสียง่ายเนาะ
อืม
เจอหญ้าหกๆเสียยากเติบ
แห้งขาบ่ได้พ่นได้มื้อนี้ ได้พ่นแต่ยางใส่เลย
หกแท้เนาะ จนบ่ได้เห็นฮอดต้นกาแฟ หกลีโนซาดาวหาเป็นเนาะ
อืม หญ้ากินผุย
ป้าจนบ่เห็นมันเลย เบิ่งไหนทุกคน เจอน้ำพระคุมให้เจ็บคักเลย อยากเกิดเต็มที่ มันนี้ไปปาดหญ้าพักโตเนาะทุกคน เวียกหลายเนาะ อย่ากินหยังเย็นๆมีแต่น้ำก้อนให้แหละน้ำเย็นๆ เออดาวมาแล้วพาไปปาดหญ้าพักบาดนี่หญ้าพักสปูก็ยังบ่เคยปาดจักเถื่อเนาะทุกคน มาลุ้นพร้อมๆกันว่าสิเฮ็ดเป็นหรือบ่ ผักกำลังงามเนาะทุกคน กำลังสิเนนนี่นี่ เนนแล้วบ่สาวดาว พอดีตัดหมวนทุกคนเลย ตัดเลียนหัวเลียนหัวแล้วเป็นแนวนี้ เป็นอะไร
มันได้กินน้ำอยู่มันบ่พอน้ำพออัน
หดอีกดิ
โอ้ตอนนี้เองจังหด
หกอลีบัดนี้
นี่เด้จังว่าเสียจากบาทเนี่ยพักทีละ
โอ้มันก็งามอยู่เลยนี่ อุ้ยบอกงามนี่ยิ้มเปื่อยเปื่อย เมื่อกี้นี่หน้ายุงหน้ายุง อ้าวเคยลายจะไปตัดยังบัดนี้ สปูยังเห็ดบ่เป็นเนาะทุกคนทักสิเบิ่งเอื้อยเห็ดก่อน
ตัดไปที่สูงๆออกว่า
ตัดเป็นตัวสูงๆบ่ บ่ได้ปาดจำบ่
บ่บ่
โอ้ในนี้เนาะก็เสียหญ้าพัก
บ่ให้มันบ่ให้มันถ่วมพักเลยจากนั้นเราก็ตัด อันไหนหน่อยก็กลายไปเลย
สิได้เนาะทุกคนสปูบ่มีขาตั้งกล้องเนาะ ถ้าได้ขาตั้งกล้องคือสิโอเคกว่านี้ เอาผ้าอีโต้เลยมาปาดหญ้าก็ได้
มันจังได้
<laughs>
ของแท้
ของแท้บ่
ปลาอีโตะ
อยู่แต่มองเก่าจังมาสิติ เพอเพอกับปาดผักกะหล่ำไอ้ดาวเลยทุกคนเลย น้ำอันนี้แหละ
ทึนบ่เพียงพอกกผักขี้หลาย
กัวน้ำประดุง เก็บมันนี่เด้อ เออสปูสิปาดให้เลย พันหญ้าอันนี้มันปาดหญ้าเนาะ โอ้เข่าอีกแล้ว หญ้าเขียวพื้นเจ้าเอ้ยแข็งก็แข็ง ใครเหน่ต้องอยู่แล้วมันอ่อนเนาะ ต้นอัวอัว นี่ดิ คนเนาะ ใครเคยกินนี่ เม่นมาเด้อไปตาแซ่บอะไรเนาะ มันก็ออกรสชาติจากฝาดฝาดสมๆ เนี่ย ขึ้นโงนฮีเนี่ยเบิ้งก็สิขึ้น นี่สาวดาวเก็บไปทุกคน นี่ อู้หมักใหญ่ๆเลยเนาะ กินได้เลยเนี่ยมันแก่แล้วป่ะซัมนี่
แก่แล้วหักเต็ม แก่ให้มันฝาด เดี๋ยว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 มาขึ้น
แก่แห้งก็ฟาดอีก นี่นะนี่ เก็บเลยนี่
ออกมาเป็นเดือนแก่
อ้าวบัดนี้ สะดาวขึ้นกกมักมักคายมาคนเลยทุกคน สบู่ก็สิขึ้นลองเบิ่งนะมันเป็นอะไรง่ามันมันอยู่บ่
จังหวะ มัน
ลองป้า สิพาเบิ่งวิวงามๆทุกคน โหนบักคักๆหนึ่ง ฮึ ไผถิ่มยังลงไป สะดาวเริ่มเก็บเลยป้าดคักอหลี
มันเป็นเกลือ
สปูก็ขึ้นมาฮอดอยู่เทิงเลยนะทุกคน วิวก็คักคัก ซาออนซ้อนเบิ่งนี่ สิซีมให้เบิ่งสดๆจากกกเลย เนื้อมันจะคือมะกอกงามทุกคนเลย รสชาติจะออกฝาดฝาดส้มๆเนาะ บ่ถึงกับฝาดแห้งแล้วก็บ่ถึงกับส้มแห้งอยู่ในระดับกลางๆคล้ายๆมะกอกน้ำนั่นแหละ
พอดี พอดีอร่อยอร่อยอยู่วะ
ค่ะเก็บมาขายนางป้าด เท่อะไรเนาะ
โห
เบื่อหน้าซ้ำ
เป็นนะ ไอสิอยากเบิ่งเถอะนะมันหอน โอ้เรื่องอะไรก็เป็น
ออกเรื่องๆบ่
หน่อยก็ยาเล่นเป็นผิวเหลืองๆใสๆ
ผิวเรื่องๆใสๆบ่
อือ
อ้าวจัดการเลยป่านนี้
เป็นมองๆ เศร้า
นี่คือแจ่วพริกเกลือที่เราตำนะทุกคน นี่เรากระปอกเปลือกมาแล้วเลย เดี๋ยวเราจะมากินให้เบิ่งเนาะ
หอนก็หอน
ฮ้อนบ่
หอน อืม
เป็นยังไง
แสบมาเด้อมาเด้อทุกคน
รสชาติเป็นยังไงเราเสน้ำเนี่ย เบิ่งสบู่สิลองชิมเบิ่ง
วางตาจ้ะ
ฮะ มาเมื่อยๆกินส้มก่อนเนาะ อืม แซ่บแซ่บไม่มันเป็นลักษณะนี้ทุกคน มีลายเอกลักษณ์ของมันเนาะ แบบนี้คือมะกอกน้ำเนาะกินไปกินมาก็ได้กรอบๆแบบเดียวกันเลย